ตอนนี้เราอยู่ที่ กลางดง เออพี่น้องเลย อันนี้เข้ากรุงเทพนะครับ อันนี้ขาเข้า สถานีกลางดง รู้ก็รู้กันนะฤดูนี้เป็นฤดูบักเขียบนะครับ ฤดูบักเขียบ และกะหรี่พับ ส่วนมากเพิ่นก็สิมาหาซื้อผลไม้นะตามฤดูกาลตอนนี้ก็คือน้อยหน่านะ มีบักเขียบนะครับขากลับเขาสิซื้อไปฝากเด้อ ซอบีเอ้ย มีเหล้าอูสาโท มะละกอฮาวาย อะโวคาโด หมากพิลา ลูกท้อ พับแก้วมังกร มะเขียบนี้รุ่นนี้ไซส์นี้จะเป็นสามโลร้อย นะพวกนี้ก็จะแปดสิบเก้าสิบเนาะ อันหน่วยใหญ่ๆนี่ก็จะ หน่วยใหญ่ๆนี่ก็จะสามโลร้อยเออ อันนี้หน่วยมันบ่งามเท่าใด เนาะ หน่วยฮอ บรรยากาศซื้อของฝาก กลางดง ผ่านไร่สุวรรณมาส่วนมากไร่สุวรรณก็จะมีแต่ เออ ข้าวโพดนะครับ นี่ก็จะเป็นหมากกี้กวยนะ หมากกี้กวยลูกท้อกินยังไงเหรอ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบ นี่ก็เป็นความห่วงใยนะครับแบกกันคนละ ยูโรโกงเกงนะครับอันนี้คือขาเข้ากรุงเทพนะครับ สถานะรถติดนะจ๊ะ ไปทำบุญบ้างไปเที่ยวบ้างนะไปแวะซื้อของฝาก บรรยากาศ โอ้โห หมอกครับพี่น้อง นี่หมอกฝนปรอยๆนะครับเหมือนบรรยากาศเหมือนปลายฝนต้นหนาวนะครับ บรรยากาศนี้คือเหมือนเราไปอยู่ ตามเขา รถไม่ได้ติดธรรมดานะครับ รถติดติด อันไหนพร้อมกิน อันไหนพร้อมกินครับ
พร้อมกินมีสามโลร้อยพี่มีเจ็ดสิบ
ตอนนี้ให้โลเอานี้ให้โลหนึ่ง
พี่นะเป็นลูกอมเคี้ยวหนึบ ถ้าอันแดงๆตัวนู้นจะเป็นเป็นบวยพี่จ้ะ
เอา เอาพร้อมกินโลหนึ่ง
อ่าร้อยสามสิบพี่ ถ้าตัวนี้ร้อยห้าสิบ
เบิ่งว่าหน่วยหนึ่งสิได้จะขีดพี่น้อง เจ็ดสิบนี่น่าจะสองลูก
ร้อยห้าบาทร้อยหนึ่งพี่
อันนั้นเท่าไหร่ โลเท่าไหร่นะ
เอาจ้ะ อย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้หนาเนาะ
ร้อยห้าบาท
จ้าขอบคุณจ้า
น้ำหนักมันเท่าไหร่ โลครึ่ง
น้ำหนักโลครึ่งพี่แค่ร้อยเดียวเราร้อยเดียว
ตกลูกละ เจ็ดจุดห้าขีด
เทียบเท่าทุเรียน
ดูนะครับ ดูนะครับ เจ็ดจุดห้าขีด แต่นี้มันเป็นเขาเขาเรียกอะไร
ถามได้ค่ะเบอร์นั้นแปดสิบค่ะพี่
อันนี้เขาเรียกหนังไหม
ในหน้าเพชรปักช่องพี่
เพชรปากช่อง
เนื้อเยอะเม็ดน้อย
ก็มาปากช่องก็ต้องกินเพชรปากช่องนะครับ
นี่ในเพจมาใหม่มีนะร้อยหนึ่ง
นี่พันเพชรปากช่อง
ไม่นานเนื้อค่ะพี่ เขาเอาสูง นี่แปด
พร้อมกิน
อันนี้ร้อยหนึ่งถ้าเบอร์ถ้าเบอร์นั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
มหกรรมน้อยนานานาชาติ โอเคครับ